A day Let's go ชีวิตนักเดินทางเฉื่อยๆ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้น่ากินจัง อันนี้อะไรครับผัดไทยครับ
เส้น
เส้นอ๋อเส้น
คล้ายๆผัดไทยเดี๋ยวคล้ายกัน
แล้วเขาไปทำอะไรอันเนี้ยเส้นนี้
เส้นนี้ก็กินเลยคล้ายๆกับ
กินอ๋อ
ผัดซีอิ๊วเลยอย่างนั้นคล้าย
อ๋อ อ๋ออ๋อ ข้าวหมกไก่นะ
นี่ เส้นหมี่นี่กินกับข้าวยำ
อ๋อข้าวยำอ๋อมีข้าวยำด้วยเออดู
มีข้าว
เช้า
มีโจ๊กมีข้าวคลุกกะปิข้าวหมกเนื้อข้าวหมกไก่ข้าวมันข้าวยำขนมจีนโรตี
อ๋อ
ข้าวมันเนื้อแดงข้าวมันไก่อบข้าวมันไก่ทอด
ครับ สวัสดียามเช้าครับท่านผู้ชมครับผมอยู่ที่อ่าวนางครับเช้านี้เมนูยามเช้านี้นะฮะหลังจากที่รีวิวไปนิดหน่อยตอนนี้ผมได้ข้าวยำแล้ว นะครับแล้วพี่เขาแนะนำว่าไก่ทอดขมิ้นนะ ไก่ทอดขมิ้นนะครับ เดี๋ยวลองดูดีกว่าเพราะว่าเป็นร้านที่น่าสนใจมากอยู่ริมถนนน่ะ โอ้ ครับ ข้าวยำจ๊ะดำอ่าวนางนะครับอยู่ริมถนนนะฮะ ถ้าวิ่งมาก็ สามารถมองเห็นได้มีโรตีขายด้วยนะฮะบรรยากาศตอนเช้าๆงี้นะครับ เป็นทางสตรีทฟู้ด นะหลังจากที่เราตามหา ร้านเช้าๆที่อ่าวนางนี้นะครับนี่ นั่งหน้าร้านเลยนะครับริมถนนก็เป็นบรรยากาศอากาศดีนะอากาศดีนะฮะไม่ร้อนด้วยนะฮะอยู่ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับ โอ้โหโอเคเดี๋ยวเรามาลอง ริมรองกันดีกว่าว่ามีอะไรที่ อร่อยอร่อย อย่างแรกนะฮะลองไก่เลยเช้ามาเนี่ยไก่เมื่อเช้าเมื่อสักครู่ต้องขับรถมามีคนบ่นครับอยากกินไก่ทอดหาดใหญ่วันนี้ก็มาแล้วนะไก่ทอดหาดใหญ่แต่นี่ไม่หาดใหญ่ อันนี้ไก่ทอดขมิ้นนะครับ มาดูนี่มาดูนี่ นี่ ข้าวยำเนี่ยเขาจะใส่ อะไรอ่ะ มีปลาป่นไหมปลาป่นพริกไทยนะครับมี พวก มะกรูดอะไรพวกเนี้ยมาเป็นเครื่องเขา อันนี้ใบอะไรอะครับ มันปูอ๋อใบมันปู มันปู นะครับใส่ถั่วใส่หลายอย่างนะฮะ
กินเป็นไหมข้าวยำ กินเป็นใช่ไหม
อร่อยเค
ต้องคลุกเข้ากันให้หมดก่อน
ยทาน อ๋อเหรอ
ครับผม
อ๋อใส่ผักพวกนี้อย่างงี้ใช่ไหม
อืมได้ใช่
อ๋อ
<laughs>
ร้านเปิดกี่โมงครับ
6 โมงเช้า
ปิดกี่โมงครับผม
11:30
11:30
ครับ
อ๋อโอเคโอเคขอบคุณครับ สำหรับนักท่องเที่ยวที่ เดินทางไปเรื่อยเปื่อยแบบผมนะฮะ เจออะไรก็กินก็อย่างเงี้ยผมก็ว่ามันเป็นสีสันของการเดินทางของผมนะ ไม่ต้องมุ่งหน้าอะไรมากดูร้านไหนที่ น่ากินนะ เราก็จะเจอร้านในตำนานแถวๆนี้ชาวบ้านกินกันชาวพื้นเมืองก็กินกัน ก็เป็นโชคดีนะครับ อาจจะเป็นอีกหนึ่งร้านที่ ในดวงใจของใครหลายๆคนก็ได้ โอเคเขายำยังไงไม่รู้ผมก็ยำของผมอย่างนี้นะ นี้ อ๋อเขาใส่มะละกอครับท่านผู้ชม มะละกอ เนี่ยมะละกอแล้วก็มีแตงกวานะฮะ โอเค เพราะว่าให้ยำใช่ไหม ลำบากนิดนึงครับว่าถือกล้องแต่ไม่เป็นไร หน้าตาประมาณนี้ อีกท่านหนึ่งก็ยังนอนหลับไม่ตื่นก็ปล่อยเขาไปนะ <laughs> นะครับ นี่อ๋อนี่เขาใส่เส้นมาให้ผมด้วยที่ผมบอกว่าเส้นนี้คือเส้นอะไรเนี่ยเส้นหมี่ครับมันเป็นเส้นหมี่แล้วก็คลุก น้ำอะไรแดงๆได้อย่าง โอเค รสชาติครับ มาอยู่ชลบุรีก็คงหากินลำบาก <laughs> รสชาติแบบนี้นะ มาชิมเส้นหมี่เขาบ้าง ตักไปหน่อย ท่านผู้ชม เฮ้ยอันนี้ทีเด็ด จำอันนี้ กินเส้นเด็ดเส้นหมี่เนี่ยทีเด็ดเลยเขาคลุก เครื่องคลุกอะไรอ่ะผัดอร่อยเลย เฮ้ยเส้นหมี่เนี่ยต้องโดนอีกแล้ว โอ้ย แล้วก็คือน้ำเขาอะน้ำยำอะน้ำข้าวยำเขาอะ แล้วบอกว่าเจ้มจน
แล้วบอกว่าเจ้มจน
เจ้มจน โชคดีมากที่ขับรถวนมากิน และอาจารย์ปานีกับหมวกใบใหม่ของเขาวันนี้ฮะ <laughs> ขออนุญาตทาน มื้อเช้านะฮะที่อ่าวนางที่ร้าน ข้าวยำ จ๊ะดำอ่าวนางนะครับลอง search หาผมว่าน่าจะเจอ ขับลงมาถ้าขับมาจากทางเขาเนี่ยนะครับ วิ่งตรง กลับไปที่อ่าวนางไปทางอ่าวนางเนี่ยเขาจะอยู่ ฝั่งตรงข้ามมือขวามือนะครับนะไม่ถึงอ่าวนางดีนะฮะอยู่ริมถนน จะผมปักหมุดให้ ขออนุญาตทานอาหารเช้าก่อนแล้วเดี๋ยวไปเจอกันว่าวันนี้เราจะพาไปเที่ยวไหนที่จังหวัดกระบี่ครับ A day Let's go ชีวิตนักเดินทางเฉื่อยๆ ตะลอนชิมเฉื่อยๆเช้านี้ผ่านครับ